สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุหมดสุคนเด้อจ้ามื้อนี้สาวนอมสิมาเฮ็ดผัดกะเพราผัดกะเพราปลาหมึกเด้อจ้าพี่น้องข้าวเจ้า กินข้าวเจ้ามื้อนี้ กินอาหารนั้นลดน้ำหนักเด้อพี่น้อง กินอาหารเบาท้องพ่อน้องบีมเพิ่นยากเพราะว่าเพิ่นสิเมื่อมื้ออื่นล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นละยากถ้าอาทิตย์หน้าไปสิลงไปหาไอ้อ้นใหญ่สิสีข้าวมาให้สามพ่อลูกนั่นอันที่พ่อวันเอาลงคลิปนั่นกับเขาไอ้อ้นแม่น้อยเอาลงหั่นพี่น้องเอ้ยสิสีข้าวมาเป่าหนึ่งสีข้าวสารนะพี่น้อง ไปให้เพิ่นเป่าหนึ่งอ่ะเฮาบ่มีอันนั้นเนาะบ่มีเงินก็เอาน้ำใจก็เอาข้าวไปให้เพิ่นสิเอาข้าวแล้วก็สิอันเครื่องนุ่งหั้นนะเครื่องนุ่งน้องชายสาวนอมหั้นนะเป็นผู้ชายหั้นก็หลายอยู่สาวนอมก็สิเก็บให้เพิ่นนำเครื่องน้องชายสาวนอมอะให้เพิ่นนำเพราะว่าเพิ่นมีลูกชายหั้นนะผู้หนึ่งสาวนอมสิเด็ดผักเด็ดผักแล้วสาวนอมก็สิซอยอันปลาหมึกพี่น้องอันนี้ก็คือปลาหมึกที่สาวนอมได้ซื้อเด้อพี่น้องสาวนอมก็สิได้ผัดเบิ่งไปนำกันเด้อจ้าอันนี้ก็คือสับปลาหมึกสาวนอมที่ได้ที่ซื้อซื้อมาแล้วก็สาวนอมก็สิซอยผัดกับใบกะเพราหุงข้าวเจ้าเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องสาวนอมก็สิได้ซอยขอโทษขออภัยเด้อจ้าถ้าคลิปออกมาบ่งามก็ได้บ่จบบ่งามบ่คักก็ได้สาวนอมก็สิสีข้าวสารมาให้เพิ่นเป่าหนึ่งสามพ่อลูกที่พ่อวันเอาลงหั้นนะพี่น้องสาวนอมก็อยากช่วยเหลือเพิ่นอยู่ช่วยเหลือตามแรงเฮาช่วยได้นี่แหละแล้วก็สีข้าวสีข้าวแล้วก็สิซอกเครื่องนุ่งน้องชายสาวนอมนะไปให้อันลูกชายเพิ่นหั้นนะมีหลายอยู่เครื่องนุ่งน้องชายเฮามือสองก็ย่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะมือสองก็งามอยู่หั้นนะพี่น้องก็บ่ได้เปื้อนบ่ได้สกปรกคันสิซื้อใหม่ก็เฮาก็บ่มีเงินเว้าความซื่อเฮาก็เฮาก็ให้เพิ่นตามที่เฮามีนำเรือนนำซานเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย คนเฮามันเกิดมามันบ่ส่ำกันนะพี่น้อง บางคนก็ทุกข์บางคนก็รวย บางคนก็มีอยู่มีกินก็พอแล้ว บางคนก็รวยล้นฟ้า บางคนก็ทุกข์ก็ทุกข์กระดักกระดอ ทุกข์จนมื่นหูมื่นตาบ่ขึ้นก็มี มันเลือกเกิดบ่ได้เนาะพี่น้อง คนเฮาถ้าเพิ่นเลือกเกิดได้ก็อย่าเกิดเป็นคนรวยเนาะพี่น้องบ่อย่าเกิดเป็นคนทุกข์เลยเนาะบางคนหาทั้งชีวิตก็บ่บ่วิดหนี้สินแหละ บางคนหาก็วิด แล้วแต่ดวง แล้วแต่เวร แล้วแต่กรรมที่เราสร้างมา คือเพิ่นว่าแหละ ดวงดี คนดวงดี ไปขี้ก็เห็นเห็ดเพิ่นว่า คนดวงบ่ดี คนดวงบ่ดีอั่นลงทุนขายควายก็ก็ลุบ คนดวงดีอั่นลงทุนอั่นลงทุนขายงัวก็ยังบ่ลุบ คนดวงดีเรียบร้อยแล้วจ้าปลาหมึกที่สนอมซอย เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง สนอมสิใส่หอมแดงนำผัดกะเพรา สนอมมัก ใส่ปนกันกับใบกะเพราว่าอื่นไก่เป็นพี่น้องไปตลาดเนาะสนอมไปไปไปเลาะตลาดหั้นนะ เห็นคนขอทานหั้นนะ คนขอทานอยู่เมืองลาวอาจสิหลายเนาะพี่น้อง คนขอทานอยู่ตลาดแบบบางคนก็พิการหั้นนะ ขาขาดหูนะขาดขาดอีหลีได้พี่น้องเอ้ยแบบย่างว่าถูไปถูไปหั้นนะ ขาขาดอีหลีก็มีอาศัยแต่มือหั้นนะถูไปถูไปอีต้นสนอมค่ะ อีต้นก็ยังเอาให้ได้เงินให้ก็ให้ก็ซ้ำเฮาเฮาเฮ็ดให้เพิ่นได้แหละ หลายคนให้มันก็หลายอันเนาะพี่น้องเนาะหลายคนให้บ่ว่าสิมีแต่เฮาให้ผู้เดียวก็หลายคนให้ ผู้ใจบุญก็มีหลายคนบ่สิมีแต่เฮาคนใจบุญก็ได้จั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยซอยผักหอมแล้วบัดนี้ วันนี้สนอมก็สิตำกระเทียมกับบักเผ็ดเด้อจ้ะพี่น้องสนอมสิตำเอาสนอมบ่ได้ทุบตัวกุ้งเสียดาย แล้วจ้ะพี่น้อง เครื่องประกอบเขาก็มีครบแล้วพี่น้อง ปลาหมึกก็พร้อม ใบกะเพราก็พร้อม ใส่หัวผักบัวน้ำหอมแดงย่าง หมักพริกกับกระเทียมก็พร้อมแล้วจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้า พร้อมแล้วจ้า พร้อมผัดแล้วจ้า พร้อมบุคุย่างแล้วจ้า พร้อมผัดแล้วจ้า ครบไปแล้ว เป็นนัวน้ำตาลผงชูรสเราก็มีครบไปแล้ว ครบทุกอย่างแล้วจ้า วันนี้สนอมก็จะได้ค้างใส่เตาเลยจ้าพี่น้อง สิเตรียมแล้ว ตอนนี้หม้อกำลังเดือดจ้ะพี่น้อง สนอมกำลังเจียวกระเทียมกับหมักพริกอยู่ เจียวให้มันหอมแล้วสนอมจะเอาปลาหมึกลงพี่น้อง สนอมสิเจียวให้หมักพริกกับกระเทียมหอมอร่อยก่อนจ้ะพี่น้อง ให้หอมๆซะก่อนแล้วสนอมจังสิมาเอาปลาหมึกลง หลังจากกระเทียมสุกแล้วพริกสุกแล้วสนอมก็จะเอา ปลาหมึกลงจ้า หลังจากปลาหมึกสุกแล้วสนอมก็จะใส่รสดีจ้า ปรุงด้วยรสดี ตามด้วยผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้า ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็ซอสถั่วเหลือง ซอสแม็กกี้บ่มีเด้อจ้าสนอมสิใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นสนอมก็จะคนให้มันเข้ากัน รอให้หม้อเดือดสาวนอมก็จะเอาหอมใหญ่ลง หลังจากปลาหมึกสุกแล้วพดแล้วสาวนอมก็จะเอานี่ลงจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้าที่กล้องมันบ่ได้โฟกัส เอาหอมหัวใหญ่ลงจ้า น้องบีมกับเบิ่งหนังกับน้าบ่าวเพิ่นอยู่ กับน้องสาวนอมเอา พอไอ้บีมเพิ่นไปหากินพี่น้องคารามา หลังจากนั้นสาวนอมก็จะคน ทำกับข้าวรอพ่อไอ้บีมเด้อจ้ะพี่น้อง ข้าวครัว ยากลูกกะ จะต้องได้เฮ็ดให้น้องชายเอา ยั่วเพิ่นท่า เป็นแม่เรือนสิเป็นแม่เรือนที่ดีจ้า ต้องทำกับข้าวให้คุณสามีกินจ้า หลังจาก ผักบัวสุกแล้วสาวนอมก็จะเอาโรยผักกะเพราลงจ้าพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จจ้า ตอนมันเหี่ยวคั่วหน่อยหนึ่งใบกะเพรานี่พี่น้อง บาชะนอไปแช่น้ำมันบานแล้วก็คือเนี้ยหลาย <laughs> มัก พากันมักเบิดคุคนใบกะเพราแต่คนเมืองนี่พี่น้องแซ่บ รอให้ใบกะเพราสุกแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง น้องบีมก็เริ่มให้แล้วพี่น้องงอแงแล้ว แม่ก็ยังทันแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง น่าทานบ่ผัดกะเพราสาวนอม สำหรับคลิปนี้สาวนอมก็ขอลาก่อนเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวนอมพาแซ่บเด้อพี่น้อง น้องบีมก็ให้แล้วพี่น้องบ๊ายบายขอขอบใจสบายดี